สวัสดีค่ะลูกหว้าป่า ลูกว่ามันจะออกเปรี้ยวต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาลในกระแสเลือดด้วยค่ะ แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งด้วยนะคะ ผิวพรรณจะสดใสแล้วก็สายตาดีด้วยนะคะ ตัวแอปเปิลเขียวนี่ก็คอเลสเตอรอลนะคะ ตัวแอปเปิลเนี่ยมันจะมีกากใยเยอะ ข้อต่อกระดูกทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ลดโรคโลหิตจางนะคะ ตัวนี้ราสเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ในการความจำไม่ให้ความจำเสื่อมหรือเป็นอัลไซเมอร์นะคะ ตัวละนะคะ ระบบขับถ่ายของคนเราก็ไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็ถ่ายง่าย บางคนก็ถ่ายยาก ถ้าเรามาทานตัวนี้จะช่วยให้เราระบบขับถ่ายเราถ่ายง่ายคือเสาวรสทิ้งไว้หลายวันแล้วมันจะแก่จัดแล้วเนี่ยมันจะตกกะแล้วเนี่ยจะแดงจัดอย่างนี้เลย ถ้าสีอ่อนๆเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวมาก แต่ถ้าแก่จัดมันก็จะออกมีหวานนิดๆแต่ไม่มากแต่มันจะเปรี้ยวมากกว่าหวานอยู่แล้วว่าตัวรสเนี่ยมันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะเนี่ยค่ะ ป้องกันไม่ให้เราเป็นหวัด แล้วก็บลูเบอร์รี่เนี่ยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ตัวนี้จะสร้างคอลลาเจนให้เราให้วัยหมดประจำเดือนแล้วอะ ผิวเราจะแห้งเพราะตัวนี้ผลไม้ชนิดนี้จะมีส่วนช่วยนะคะ ให้ริ้วรอยเราจางลง เพราะมันดีทำน้ำลูกหว้าป่านะคะเท่านี้เองนะคะ ที่ทำง่ายๆเลยแล้วก็คนมันหน่อยนะคะเนี่ยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยสมที่สูตรของโค้ชนิตยาโดยเฉพาะเนี่ยจะทำให้รสชาติอร่อย แล้วก็ถ้ามาทำน้ำเนี่ยเราก็สู่กระแสเลือดแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายเราได้ทันทีเลยนะคะบ๊ายบายนะคะ